สวัสดีค่ะทุกๆคนไพ่เล่าเรื่องมาแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะ นึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากทราบอยากรู้ดีๆนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะ เป็นเรื่องราวของใครเอ่ย ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คนที่คุณกำลังนึกถึง คนที่คุณถามหาเวลานี้เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการใช้ชีวิตในด้านการทำงาน มีการตกผลึก มีการเรียนรู้อะไรทิศทาง ในด้านของการใช้ชีวิต การทำงาน การอยู่กับผู้อื่น ร่วมกันกับผู้อื่นมากขึ้นนะ คนคนนี้ถ้าเกิดว่าในอดีตเขาเป็นคนที่ แข็งกระด้าง แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับจิตใจดูเหมือนกับ เอาตัวเองเป็นหลักอะนึกออกไหมแม่หมออย่าใช้คำว่าบางคนมันไม่มีใจอบอ้อมอารีเลยนะ แต่ก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงขนาดนั้นน่ะ แต่มันเป็นลักษณะที่เขานึกถึงตัวเองซะจนเขาไม่ได้ดูอะไรรอบข้างเลยประมาณแบบเนี้ย ถ้าคนคนนี้ในอดีตเป็นคนแบบนั้น ปัจจุบันมันเหมือนกับว่า อุปสรรคในชีวิตนะ ในด้านของการทำงานในอะไรต่างๆที่เขาเจอเนี่ย เขาได้ผ่านบททดสอบที่มันหนักหน่วงมาพอสมควรละ เพราะฉะนั้นเวลาเนี้ย มีการที่ตื่นรู้เข้าใจชีวิตมากขึ้นของเขานะคะ มีการที่ เรียกได้ว่าการทำงานก็เข้าอกเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เพราะไม่ได้เอาตัวเองเป็นตัวตั้งอีกต่อไป พอไม่ได้เอาตัวเองเป็นตัวตั้งการประสบความสำเร็จการได้รับการยอมรับก็เกิดขึ้นในฝั่งของเขานะ ในเวลานี้อ่าฮะ แล้วยังไงต่อคะ อ๋อ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นกับเขานะ มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่คนคนนี้อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ หรือว่ามีอะไรบางอย่างนะ เข้ามาทำให้เขาได้ต้องตื่นรู้ ต้องเติบโตขึ้นจากเมื่อก่อนก็ได้ ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่มีนิสัยเด็กๆ หรือเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆอะค่ะทำให้เขา มีความมั่นคงขึ้น รู้จักรับผิดชอบชั่วดีมากขึ้นก็ได้ ถ้าในอดีตเขาไม่มีนะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงละที่ตัวตนของคนคนนี้นะคะ อาจจะด้วยอุปสรรคด้วยอะไรต่างๆ ที่เขาเจอแล้วมันหล่อหลอมให้เขาเป็นคนใหม่ขึ้นมาในเวลานี้นะ ตอนนี้กลับรู้สึกคิดถึงคนในอดีตของเขามากๆ คนที่เคยหยิบยื่นถ้วยให้เขาในอดีต คนที่เคยช่วยเหลือ support เขาทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นในลักษณะของคนที่ให้ในเรื่องของสัมพันธไมตรี ช่วยเหลือ support ทั้งกำลังใจบางคน support การเงินการทอง กลับรู้สึกเหมือนกับว่าคิดถึงใครคนหนึ่งที่เคยดีกับเขา แต่ในอดีตอ่ะเขาอาจจะไม่ได้มามองอะไรตรงจุดนี้อะไรแบบนี้ค่ะ ด้วยลักษณะนิสัยเดิมๆที่เขาเคยเป็นนะในช่วงเวลาหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเรามาถามถึงแบบนี้ก็แสดงว่าน่าจะเป็นคนที่ห่างหายตัดจบกันมานานเนิ่นมากละสำหรับคนนี้นะคะ ส่วนของคุณหรอ ในเวลาเนี้ยคุณเองน่ะ คุณ การเงินดีมากนะคะ การเงินการทองนะ ในด้านของการใช้ชีวิตค่อนข้างอยู่ในจุดที่ดี มีความมั่นคงแล้ว ซึ่งจริงๆคุณอาจจะมั่นคงอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เพราะคุณถือเหรียญเห็นไหม แสดงว่าฐานะก็ดี ด้านหน้าที่การงานก็ดี คุณนั่งแท่น คุณอาจจะดูมีบารมี นั่นหมายถึงอาจจะเป็นผู้บริหารไหม ถ้าเกิดทำงานประจำ หรือว่าอาจจะเป็นระดับเจ้าของกิจการ กรณีทำงานส่วนตัว เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น และพร้อม support ทุกคน เพราะคุณถือเหรียญนะ คุณอาจจะช่วยการเงินการทองใครต่อใครมานักต่อนักชอบทำบุญอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแน่นอนเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เคยได้รับตรงจุดนั้นกับคุณนะคะ คุณนั่นแหละเคย support เคยช่วยเหลือเขาจริงๆนะ5เหรียญที่เกิดขึ้นเห็นไหมหิมะก็ตกมันคือความเหน็บหนาว แสดงว่าในอดีตอ่ะเขาอาจจะเคยมีปัญหาในเรื่องของการเงินมาด้วย ที่บากหน้ามาแล้วก็คุณให้ความช่วยเหลือเขา แต่ว่าคนคนนี้เขามีคนอื่นอีกคนเห็นไหมที่เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนเก่าในอดีตของเขาที่ เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณ support การเงินการทองของเขา แล้วเขาก็เอาเงินของคุณไป support ไอ้นั่นด้วย ไอ้คนนั้นด้วย นึกออกไหม เพราะฉะนั้นไอ้ทิศทางฟังแบบนี้ก็เจ็บละ เพราะว่าไม่เคยมีเวลาให้กับคุณเลย แต่ เวลาทุกข์มาหาคุณ คุณ support ไป เขาเอาเงินเอาสิ่งที่ได้จากคุณไปปรนเปรอคนอื่นไหม ที่แอบซุกแอบซ่อนไว้ในความสัมพันธ์ประมาณนี้ แล้วคุณไปจับอะไรต่างๆที่เขาทำแบบนี้ได้ไหม เขาอาจจะไม่เคยมีเวลาหรือว่าไม่ได้หันมามองคุณ เพราะว่ามันมีอีกความสัมพันธ์ที่ ซุกซ่อนเอาไว้อยู่นะคะ ประมาณนี้เป็นความสัมพันธ์ทับซ้อน แล้วมันก็ดันเป็นจังหวะที่คุณก็ support คนคนนี้มาก แต่คนคนนี้ก็ไปเลือกกับอีกอยู่กับอีกคนนึงด้วยอะไรแบบเนี้ย คุณรู้สึกว่านี่มันคือการทรยศหักหลังแบบว่ามันไม่สามารถที่จะอภัยได้อะนะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เลยอาจจะเกิดการเหินห่างตัดจบกันไปอะไรแบบเนี้ย คุณก็ไม่ได้ไปเติมพลังงานอะไรให้เขาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นการดิ้นรนการปากกัดตีนถีบเพื่อให้เขาอยู่ได้อย่างทุกวันนี้ เขาต้องมาด้วยตัวเขาเองล้วนๆ เพราะคุณไม่ได้ไปเติมเขาไม่ได้ไปช่วยอะไรเขาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เดอะฟูลงในฝั่งของเขา มันคือลักษณะของคนที่อยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ อยากมา สานสัมพันธไมตรีด้วย อยากช่วยเหลือ อยาก มาทำทุกอย่างเหมือนกับ ให้มันเหมือนกับที่เขาเคยได้จากคุณไปอะไรแบบนี้ คือเหมือนกับว่าอยากกลับมาในทิศทางของคุณบ้าง อยากกลับมาเป็นผู้ให้กับคุณบ้าง แต่ว่าคุณเนี่ยเริ่มปิดกั้นของเขาไปแล้วนะก้าวไม้เท้าที่เกิดขึ้นคือตลอดเวลาเนี่ยคุณแบกความทุกข์แบกความระทมใจกับการกระทำของคนคนนี้มามากๆ แล้วคุณนะ เรียกว่าคุณแบกความสัมพันธ์เนี่ยคุณแบกจนคุณแบกไม่ไหว มันเกิดการปิดกั้นการสื่อสารกันขึ้นมา คุณ <coughs> แม้ว่า คุณอาจจะเผยอไม้ มามองดูเขาบ้าง ว่าเขาเป็นยังไงอะไรแบบนี้แต่ทิศทางที่คุณน่ะจะกลับไปแม่หมอเห็นถึงการที่คุณน่ะขยาดมากเลยผ้าพันแผลยังพันอยู่บนหัวเลยเห็นไหมคุณน่ะขยาดมากเลยกับการที่คุณจะกลับไปในทิศทางเนี้ยคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์แล้วคุณก็ไม่เอาอะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเนี้ย Strength เกิดขึ้นในฝั่งของคุณคุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆและขนาดสิงโตยังยอมคุณเลยเห็นไหมแต่คุณก็มีความอ่อนโยนด้วยเหมือนกันมันมีทั้งความเข้มแข็งในมุมของตัวเองแต่ก็มีความอ่อนโยนกับผู้อื่นอยู่เพราะฉะนั้นน่ะในพลังงานวันนี้สิ่งที่แม่หมอเห็นคือคุณเลือกที่จะ ยอมหักไม่ยอมงอนะคุณไม่อยากกลับไปแล้วคุณยอมเข้ามาเยอะแล้วอะแต่ทิศทางของเขามันเป็นคนที่อยากจะเดินทางมาสานสัมพันธ์ด้วยจริงๆนะเพราะว่า Chariot มันเป็นลักษณะของการเดินทางแสดงว่าช่วงเวลาที่พวกคุณห่างกันเขากับคุณอาจจะอยู่ไกลกันไหมหรือเขาอาจจะมีการเดินทางบ่อยๆไหมเขาอยู่ต่างประเทศไหมอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะแต่แม่หมอเห็นว่าเขาเป็นคนที่เดินทางบ่อยอยู่นะก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยใดๆก็ตามนะมันพูดถึงเรื่องของการเดินทางเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะหาช่องทางที่เดินทางมาหาคุณแหละเพราะคนคนนี้ยังรักคุณอยู่นะคะ เขายังมีความรักคุณอยู่และยังแบกความรักของคุณไปอยู่ในหัวใจของเขา เพราะฉะนั้นในทิศทางเขาคือเขาอยากจะกลับมาหาคุณถ้าในอดีตเขาไม่เคยบอกคุณไม่เคยชัดเจนและครั้งนี้เขาอยากจะกลับมาบอกคุณว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณน่ะจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่เทพคติค่ะว่าไพ่เทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ วันนี้แม่หมอก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปเรียวให้นะคะรวมถึง ในช่วง สงกรานต์ไปด้วยไอ้คลิปเรียวสั้นๆเนี่ยแม่หมออาจจะได้ทำให้ตอนช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยนะเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวไพ่เล่าเรื่องเนี่ยเดี๋ยวแม่หมอจะทำเก็บเอาไว้นะคะแล้วก็จะแชร์ในทุกๆวันเหมือนเดิมนะ มาเดี๋ยวมาดูในส่วนของเทพคติต่อค่ะ เทพคติบอกว่า คนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนที่นิสัยเดิมดั้งเดิมเป็นคนที่ชอบเอาชนะเป็นคนที่ทำอะไรชอบคิดวางแผนเจ้าเล่ห์กระล่อนก็เป็นไปได้ ทีนี้ ในการที่คนคนนี้จะหวนกลับมาในชีวิตของคุณยากยากลำดับแรกคือเขาต้องลดอีโก้ของเขาลงก่อน เขาเป็นคนที่มีอีโก้เหมือนกันนะเพราะลักษณะเขาคล้ายๆจะเป็นนักรบก็แสดงว่าน่าจะบู๊เหมือนกัน อย่างที่สองนะคะสิ่งที่เขาจะทำคือหลังจากที่เขาลดอีโก้ลงมาแล้วการกลับมาในทิศทางชีวิตของคุณน่ะเขากลับมาอยู่แล้วเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันสูญเสียไม่ได้เขารับจากคุณมาเยอะแล้วเขายังไม่ได้ทำอะไรเพื่อคุณเลยแม้แต่บอกอะไรกับคุณอะไรแบบเนี้ยบอกความรู้สึกกับคุณก็ยังไม่เคยได้ทำเพราะฉะนั้น เอาละสิการวนกลับมาในทิศทางชีวิตครั้งนี้แม่หมอบอกเลยว่ามันเป็นลักษณะของคนเจ้าเล่ห์ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาได้กลนะไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาได้คาถาเพราะฉะนั้นคนคนนี้จะทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามเพราะเขามีความเชื่อว่าเขาทำยังไงก็ได้ค่ะเขายอมละขอให้เหมือนกับว่า ให้ได้กลับมากันในความสัมพันธ์เถอะอะไรแบบนี้นะคะ justice เกิดขึ้นจะเกิดการที่แบบว่ายอมพิสูจน์ตัวตนแล้วว่าเขาอะ รู้สึกยังไงกับคุณอะไรแบบเนี้ยตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณไม่เคยได้รับความยุติธรรมจากเขาเลยเพราะฉะนั้นครั้งนี้คุณปิดประตูตีตายละเขาก็รู้สึกเหมือนกันรู้สึกเหมือนที่คุณรู้สึกในอดีตนั่นแหละว่าคุณไม่มีความยุติธรรมให้กับเขาอะไรแบบนี้ทั้งๆที่จริงๆคุณให้เขาจนไม่เหลืออะไรแล้วอะแล้วคุณก็เฟดตัวออกแล้วแต่เขาอะจะเกิดการตื่นรู้แล้วจะเกิดการที่พยายามพิสูจน์ตัวตนเกิดขึ้นนั่นเองนะก็เหมือนนางสีดาลุยไฟประมาณแบบนี้จะเกิดการพิสูจน์ตัวตนเกิดขึ้นเพื่อเหมือนกับว่าให้คุณเห็นให้ได้ว่า เขายังรักคุณอยู่จริงๆนะอะไรเงี้ยจะทำให้คุณยอมรับคุณให้ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ จะทำให้คุณยอมรับเขาให้ได้ประมาณแบบนี้ซึ่งตอนนี้คุณเป็นภาวะของคนที่ถอดใจแล้วที่แม่หมอเห็นนะ เพราะเขายังเห็นว่าคุณเนี่ย การที่เขามีคุณอยู่ในชีวิตอะคุณคือความสดใสนะพระอาทิตย์นี่คือความเจิดจรัสความรุ่งโรจน์โชติช่วง ความสดใสเขามองว่าการที่เขามีคุณอยู่ในชีวิตอะคุณเกื้อหนุน support เขาได้และอย่างหนึ่ง มันเป็นเหมือนกับคนที่จุดประกายให้เขาเริ่มต้นทำอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆถ้าในอดีตมันเป็นพลังงานที่ไม่ดีมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าตื่นรู้ไหมตื่นรู้ค่ะแล้วก็เสียดายมากแล้วก็ปล่อยไม่ได้ด้วยกับคำว่า The Sun คำนี้นะยังไงก็ตามอ่ะคือเขาจะยอมพิสูจน์ตัวตนทุกสิ่งทุกอย่างล่ะเพื่อให้คุณเชื่อว่าความรักของเขามันเป็นความรักที่ปลอดภัยนะ The Magician เกิดขึ้นจะทำอะไรบางอย่างที่คุณคิดไม่ถึง อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณตัดสินเขาไปแล้วว่าคนคนนี้โอ้โหแย่มากเลวมากหลอกลวงอะไรอย่างนี้ คนคนนี้จะเกิดการพิสูจน์ตัวตนเกิดขึ้นให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องยอมรับเขาได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อเลยค่ะเมื่อกี้มีโทรศัพท์ด่วนของแม่หมอนะ เขาจะทำสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงอ่ะคือ จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยว่างั้นเถอะนะจริงๆแล้วตัวคุณอ่ะเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงนะและสิ่งที่เขามองก็คือคุณก็คือความหนักแน่นมั่นคงจริงๆพระภูมิเทวีเนี่ยก็คือพระแม่ธรณีดีๆนี่เองคุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มีสัจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวมีทั้งความแข็งแรง แต่ก็มีทั้งความอ่อนโยนอยู่ในตัวความแข็งกร้าวอะไรแบบนี้ มันครบรสครบเครื่องอยู่ในคนคนเดียวเขาจะปล่อยคุณไปได้ยังไงอันนี้คือทิศทางที่คนคนนี้คิดถึงเขาเองต่างหากที่ผิดในอดีตนะอาจจะคบคุณเพื่อที่เหมือนกับ หวังผลประโยชน์จากคุณ หรือว่าเห็นว่าคุณเนี่ย อ้อล้อใจอ่อนตามเขาทุกอย่างบอกอะไรคุณก็ ทำเพื่อเขาหมดอะไรแบบนี้ด้วยความที่คุณรักเขาอะแต่เขาอะมองในเรื่องของผลประโยชน์ไม่ได้มองถึงในเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรไงเคยเป็นผู้รับอย่างเดียวเพราะฉะนั้นในเวลานี้เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าทั้งหมดทั้งมวลการที่คุณเป็นแบบนี้คือการกระทำของเขาเองทั้งนั้นเลยในอดีตที่เขาเคยทำแย่ๆกับคุณ หนุมานที่เกิดขึ้นเป็นในลักษณะของคนที่พยายามจะสื่อสารพยายามจะวิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณวิ่งเต้นประสานงานติดต่อสื่อสารพูดคุยอยากเริ่มต้นใหม่อันนี้คือทิศทางของเขามันก็จะเป็น คำว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขายอมไม่ได้ แล้วเขาเคยอยู่ข้างคุณมาตลอดอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่า ถามว่ารู้สึกผิดไหม เขารู้สึกผิดอยู่ในใจ เขารู้สึกว่าเขาเคยข่มเหงคุณนี่เอง แต่เขาอาจจะไม่พูดก็ได้ แต่เขารู้อยู่ในใจ เพราะความที่เขาเป็นคนอีโก้ไง เขารู้ เขาเคยข่มเหงคุณ เขาเคยไม่รอบคอบในความสัมพันธ์นี้ เหยียบเรือสองแคมไหม เคยอยากจะเอาแต่ตัว เอาแต่ใจตัวเองอะไรแบบนี้ แต่ไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณหลุดออกจากชีวิตของเขาอย่างเงี้ยมันไม่แปลก คนคนนี้จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ เทพพระอังคารเกิดขึ้น ความมุทะลุดุดันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณกลับมาในความสัมพันธ์ให้ได้อะคนคนนี้นะ ถ้าเกิดเขาขาดคุณไปเขาตายเลยนะ เพราะตอนนี้มันเพิ่งตื่นรู้ว่าในบรรดาทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเขามันไม่มีใครดีเหมือนคุณนะ Judgment ลง มันคือวิบากกรรมของเขาเองนะคะ <coughs> มีคนดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ก็ทำหลุดมือ มันเป็นวิบากกรรมของเขาเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขายังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต คุณผู้ซึ่งที่เขาคิดว่าคุณมีความหมายกับเขาอ่ะ เขาจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนนางสีดาลุยไฟ และเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นแบบเมจิเชียนให้กับคุณนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ว่าไพ่ Oracle จะ สรุปข้อความว่ายังไงนะคะ เขามองว่าเวลาเนี่ยคุณนิ่งแล้ว การเงินการทอง หน้าที่การงานคุณดี คุณมีมาดด้วย แล้วคุณก็ไปไกลแล้ว อันนี้คือทิศทางที่เขาเห็นนะ เขาห่วงคุณมากนะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาอาจจะเป็นคนวางมือตัดจบไปเอง แต่ จบอ่ะเขายังแอบส่องคุณยังแอบหึงแอบห่วงคุณอยู่เลยเห็นไหมมันเป็นอะไรที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาออกจากห่วงไม่ได้ ปล่อยวางไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคิดไม่ตกคิดไม่ออกอยากได้คุณกลับมาพยายามหาหนทางนะ ว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือให้ได้สื่อสารกับคุณเนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาจะทำยังไงแต่อันดับแรกที่แม่หมอเห็นคือเขาต้องลดอีโก้เขาก่อนเลยนะนั่นแหละแค่นั้นเลยแล้วเดี๋ยวมันก็ทำได้เอง อยู่ที่ว่าเขาจะคิดได้เมื่อไหร่นะคะ สิ่งที่เขาคิดคือถ้าเกิดเขามีคุณอยู่ในชีวิตชีวิตเขาน่าจะดีขึ้น เพราะว่ามันมีลักษณะของเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ แล้วก็คนที่ชักนำไปแต่ในทางที่ดีๆ ไม่ได้เหมือนกับเวลาที่ผ่านมาที่เขาไปเลือกกับอะไรก็ไม่รู้ แล้วชีวิตเขามีความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือทิศทางที่คนคนนี้แอบคิดนะ ถ้ามีคุณชีวิตของเขาก็น่าจะดีกว่านี้ ก็คือดีเหมือนกับที่คุณเป็นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำก็คือ ถ้าเกิดเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งความสม่ำเสมอ ความเสมอต้นเสมอปลายจะเกิดขึ้น ถ้าในอดีตเขาเคยมาแบบโผล่โผล่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะไรแบบเนี้ย เพราะมันไม่ได้มีความจริงจังในความสัมพันธ์น่ะ การกลับมาครั้งนี้ของเขาเขาเหมือนกับว่าเขาจะทำทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนเป็นคนใหม่เลย แต่อยู่ที่ว่าเพื่อนใช้โอกาสเขาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับแรนดอมวันนี้นะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะอัดคลิปเอาไว้ให้จนถึงหลังสงกรานต์เลยนะคะ